มนุษย์เคยท้าทายโลก และโลกไม่ยอมให้ผ่าน รัสเซียเคยเปิดโครงการลับที่ฟังดูเหมือนนิยายไซไฟ แต่เกิดขึ้นจริง 100% เป้าหมายคือเจาะโลกให้ลึกที่สุด ไม่ใช่เพื่อทอง ไม่ใช่น้ำมัน แต่เพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์เข้าใจโลกใบนี้แค่ไหน พวกเขาเจาะลงไป 12.262 กิโลเมตร ลึกกว่ามหาสมุทรทุกแห่ง ลึกกว่าความสูงเมาท์เอเวอเรสต์ แต่ยิ่งลึกยิ่งน่ากลัว อุณหภูมิใต้โลกพุ่งเกือบ 190 องศาเซลเซียส หินที่ควรแข็งกลับไหลเหมือนของเหลว เครื่องจักรพังทีละชิ้น แบบจำลองวิทยาศาสตร์ผิดแทบทั้งหมด และแล้วโลกก็ส่งสัญญาณ มีข่าวลือแพร่สะพัดว่านักวิทยาศาสตร์ได้ยินเสียงกรีดร้อง เหมือนเสียงคนหลายพันคนดังมาจากใต้หลุมเจาะ สื่อเรียกมันว่าหลุมสู่นรก แม้เสียงนั้นจะเป็นเพียงตำนาน แต่สิ่งที่เป็นความจริงคือ มนุษย์ต้องยอมแพ้ โครงการถูกยุติไม่ใช่เพราะกลัวนรก แต่เพราะขีดจำกัดของมนุษย์ และแม้จะลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ เราก็ยังเจาะโลกได้แค่ 0.03% ของโลกทั้งใบ โลกไม่ได้ถูกพิชิต แต่กำลังบอกเราว่า คุณยังรู้จักฉันไม่พอ
หากสนใจข่าว AI และเทคโนโลยีทั่วโลกแบบนี้ โปรดกดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ